อันโยมพ่อ ไอ้เครื่องพันนี่เพิ่นถามว่ามันมีหยังแหน่อยู่ในนี่นี่ ห่ออยู่ในนี่นี่
คือหนึ่งสิมีเมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยงคือใบยมห่อ
อันที่สองหมาก
อย่างละพัน อย่างละพัน
หมาก ที่สามนี่ยา
กอกยา ยาตอง
ที่สี่นี่ข้าวพันก้อน
ข้าวพันก้อนนี่รอน้อย
รอน้อยๆ
พันก้อน
อย่างละพันละพัน
แล้วก็ด้าย ด้ายฟันตีนกา
ด้ายตีนกา
เขาเจ้าสิฟันแล้วเขาเจ้าสิมาหยิบบอกมันสิเป็นสามแง่ม
บางคนบ่ฮู้ว่าอันตีนกานี่
มัน
เอาไว้เฮ็ดอีหยัง
ความหมายตีนกาเนี่ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีตีนกา คล้ายๆกับการที่สวดมนต์นี่ก็ต้องมีตีนกามาก่าย
คือปากแก้วน้ำ
มาก่ายแก้วน้ำ
เครื่องตั้งมงคลน่ะ
ครับ ครับ เครื่องตั้งมงคล
แล้วก็มี
อันหกนี่สิแม่น
เทียนคาถาพัน
คาถาพัน
พันเล่ม
พันเส้น
แล้วก็ค่าค่ายอยู่ในนี้ก็สิมีเงิน 6 สลึง กับขันห้า
แล้วห้องคนนี่ก็สิมีใบบัว
เพิ่นนั่น เพิ่นมีอันอธิบายคือได้ใส่ 6 สลึง เพิ่นมีบอกอยู่บ่หรือจั่งใด
ปกติตั้งแต่โบราณเพิ่นว่าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็สิมีเงิน 6 สลึง คือมันเป็นค่ายเป็นคู่ที่สิยกขึ้น มันสิเครื่องนี่มันสิเป็นเครื่องที่ถวายของครูที่เฮ็ดขึ้นมานะครับ ให้มีเงิน 6 สลึง แต่ว่าหลายกว่าหั้นก็ได้ แต่ว่าเพิ่นบ่เอา
ตัวนี้ค่าย
ให้มีคู่
เพิ่นว่าส่ำนี้เนาะ
ครับ ครับ คือการเฮ็ดนี่มันสิเฮ็ดลำบากอยู่เด้
มันหลายขั้นตอน
มันหลายขั้นตอน การจักสานนี่คือไม้ไผ่ที่เฮาจะมาเฮ็ดเนี่ย ต้องเอาไม้สองน่องพุ่นนี้มาเฮ็ด สิเอาแต่ติวอย่างเดียว เอาแต่ติวอย่างเดียวเลย
นี่
มันทนกว่า
สีกัน กันมอดกันแมง
บาดนี้เฮาก็สิเฮ็ดแล้วแล้ว สานแล้วแล้วก็สิมาทาสแลกอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ นี่เป็นไม้ไผ่สานก่อน
ครับ ไม้ไผ่สานก่อน
สานแล้วก็ลงแลกพร้อมบ่
ลงแลกพร้อม
แล้วจั่งมาห่อผ้าขาวอีกเทื่อหนึ่ง
ห่อผ้าขาว
ห่อผ้าขาวจั่งมาถัก
จั่งค่อยมาถัก
มันสิเป็นคนละช่วงนี่อาจารย์
เฮ็ดเป็นช่วงไปช่วง
มาเข้าดากนี่ก่อน เข้าดากกับตีนนี่ก่อน
จั่งยากอยู่
จั่งสิมามื้อนี้ อันนี้ช่างตัดเสื้อยัง
โอ้ อาจารย์ แสดงว่ากว่าสิได้ชุดหนึ่งนี่
ครับ
ห้วยโดน
บ่แม่นง่าย
ๆ อันที่เฮาสิมาเข้านี่แม่นบ่ บัดนี้ซุมหนึ่งว่าคือบ่ให้ช่างตัดเสื้อตัดใส่ มันตัดเข้าบ่ได้ ช่างตัดเสื้อกัน
มันทรงมันเนาะ มันต้อง
มันเป็นทรง
แม่น มันต้องเฮ็ดสดๆ
มันต้องเฮ็ดสดๆไปเลย
ผู้ใหญ่ก็สิสูสีกันส่ำนี้ล่ะ อาจารย์ก็บ่ลืมกันหลายดอก ไปนำกัน
แต่ว่าลำบากเนี่ย ถ้าผู้ตาบ่อีหลีมันก็เฮ็ดบ่ได้ถักกัน มันลายตาเพราะ
แม่น ใช้เวลาอีหลีนี่กว่าสินี่ถักได้
มันเฮ็ดมันอันนี้
เฮ็ดง่ายๆ อาจารย์ เฮ็ดได้ยาก
ผู้นี้ก็เข้าดากกับถักผ้า ผู้การก็สิเป็นคนสาน สานแล้วมาเข้าด้ายตัวนี้
ต้องมา
เข้าด้ายตัวนี้หมด เข้าด้ายตัวนี้แล้ว ผู้นี้สานแล้วแล้วหมด จั่งได้สานให้มันแล้วเทื่อเดียวนี่ บ่ได้สานแล้วเทื่อเดียวนี่อาจารย์
คือไม้ตีนนี่ ไม้ตีนนี่มันเป็นไม้แก่น บ่เป็นไม้บ่แก่น
เป็นไม้ซาด
เป็นไม้ซาด ไม้แก่น ไม้แก่น คือไม้แก่น
บัดนี้สานแล้วมันสิมาดึงด้ายตัวนี้ขึ้นไปอีก ผู้นี้ยังสิได้ไปถักไป
คิดว่ามอดปลวกสิกินได้บ่ คือกินบ่ได้มอดกับปลวก เพราะว่าไม้ไผ่มีแต่ติว คือติวไม้นี่
เฮาก็ได้เอาไว้ดินไว้รางเนาะ เฮาก็อยู่
มอดก็บ่กิน ปลวกก็กินบ่ได้ ถ้าเป็นติว ถ้าเป็นไม้ตอกเปียกกินได้ อันนี้สิ เฮาสิขูดเอาแต่ติว ติว ติวอย่างเดียว
มันสิทนกว่ากัน
มันสิทน คืออายุ ถ้าเป็นติวไม้นี่ เพราะว่าสิได้อยู่ชั่วคนหนึ่งอยู่ ชั่วอายุคนหนึ่ง
เฮาห่อจังซี่อีกต่างหากเนาะ
บัดนี้ก็มาห่อเข้าไปอีก คือสิบ่มีแนวไปแตะต้องอะไรอยู่ในหั่น คือมันมียา มีพลู มีปูนอยู่ในหั่น สิ่งซุมนี้มันสิป้องกันได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่มอดแมง
มอดแมง
กันได้เบิดเนาะ ครับ พวกยาที่อยู่ในนี่ แม่น เครื่องพันอยู่ในนี่
เครื่องพันอยู่ในนี่ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง
เครื่องพันนี่มันก็ โอ้ ได้ซื้อหลายอย่างเหมือนกัน หนึ่งหมาก คือสองพลู สามปูน
คือเครื่อง
สี่ปูน
เครื่องพันนี่ ห้ายา เงิน 100 500 บ่พอเด้
ได้เครื่องพัน
เครื่องพันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจ้างเขาเจ้าเฮ็ด 3 มื้อก็บ่แล้ว
โอ้ย
เครื่องพันเนี่ย
เฮ็ดแล้วแล้ว
เพราะมันเป็น 5,000 แม่นบ่อาจารย์ 5,000 เนี่ยมันเฮ็ดบ่แล้วได้ 3 มื้อ
บ่แล้ว
อันสมมุติว่าจ้างเขาเจ้ามื้อละ 300 มันเฮ็ดบ่แล้ว
นี่เขาเจ้าก็อยากเฮ็ดเอาบุญนำมาว่า นี่เขาเจ้าก็มาหุ้มมาเฮ็ดซอยโลด
พวกมาเฮ็ดซอยก็มี พวกบ่มาซอยก็มี แล้วแต่ศรัทธาเขาเจ้าสิมาซอย
สิมา
บัดนี้ส่วนมากก็เป็นแม่บ้านอยู่เฮือนนี่ล่ะ สองแม่นี่แหละ
คานอ้อมหลัง คานอ้อมหน้าอ้อมหลัง
ซอย
เห็นบ่ กว่าสิได้มาแต่ละชุดนี่บ่แม่นง่ายๆ บ่แม่นง่ายๆ ถือว่าใช้เวลาพอสมควร แต่มื้อนี้ก็ได้มาฮู้แล้วว่าอยู่ในนี้มีหยังแหน่ บัดนี้อันนั้น ในส่วนนี้นี่ ก็มีคนถามอีกว่าสิเอาไปใช้ในงานหยัง เพิ่นว่า คันบ้านเฮาก็สิเป็นงานพวกบุญผะเหวดเนาะ หรือว่างานที่มีบุญเบิกบ้าน
บุญบ้านน่ะ แล้วก็ทำบุญบ้าน
ทั่วไปที่มีเจริญพุทธมนต์เนาะ คือ
เอาไปตั้งได้ เจริญพุทธมนต์เพิ่นก็ต้อง
เอาไปตั้งได้ เป็นเครื่องบูชา โดยเฉพาะบุญผะเหวดเนี่ย โต๊ะเครื่องพันเนี่ย ตัวนี้สิอยู่สูงกว่าหมู่ แม่น เพราะว่าถือว่าเป็นองค์แทนเลยได้
หมายว่าทำเป็นประธานแล้ว
แม่น เป็นตัวหลักของเครื่องบูชาทั้งเบิดเลย เพราะอยู่ในนี้มี บ่ว่าสิเป็นหมากพลูบุหรี่ อย่างละพัน ครับ อยู่รวมอยู่ในนี้เนาะ ครับ เพิ่นจะเอิ้นว่าเครื่องพัน <laughs> เพิ่นจะเอิ้นว่าเครื่องพัน
แต่ว่า โอ้ย เพิ่นสั่งเฮ็ดอีกแล้ว เอ้ย อีกแล้วผู้เจ้าว่าเนี่ย <laughs> ไม่ออกเพิ่น
หลายๆ คนก็สิ
พอยังแล้ว
หายสงสัยเนาะว่าในนี่เพิ่นมีหยังแหน่ เอาไปใช้งานหยังแหน่ ก็อัดคลิปมา อธิบายเอามาฝากทุกๆคนที่ได้มารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอเจริญพร
สวัสดีครับ